ลองนึกภาพตามนะครับ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มาก ๆ ที่เราก็รู้จักกันดีเนี่ยกำลังจะผ่าตัดเอาธุรกิจที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของตัวเองออกมาเลยนะ แล้วก็จะส่งเข้าตลาดหุ้นด้วย อะไรมันอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูแบบ ทั้งเสี่ยงแล้วก็น่าตื่นเต้นขนาดนี้ แล้วมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของบริษัทนี้ไปเลยหรือเปล่าครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบทุกมิติเลยค่ะ โดยเราจะอิงจากรายงานวิเคราะห์ล่าสุดของ Goldman Sachs ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ วันนี้เลย คือวันที่ 3 มกราคม 2026 แต่เพื่อให้เห็นภาพครบจริง ๆ นะคะ เราจะดึงมุมมองจากสื่อใหญ่อย่าง Caixin ซึ่งจะมองจากมุมของคนในจีนเอง แล้วก็มี TechCrunch ที่ให้ภาพสะท้อนจากฝั่งเทคโนโลยี แล้วก็นักลงทุนทั่วโลกมาประกอบกันด้วยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ เท่ากับว่าเรามีครบเลยทั้งมุมของวาณิชธนกิจ สื่อท้องถิ่นที่เกาะติดสถานการณ์ และก็สื่อเทคระดับโลก เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาประติดประต่อข้อมูลทั้งหมดนี้เพื่อหาคำตอบกันว่าทำไม Baidu ถึงต้องแยกธุรกิจชิป AI อย่าง Kunlunxin ออกมา แล้วขุมกำลังของธุรกิจนี้มันใหญ่ขนาดไหนกันแน่ และที่สำคัญสุดๆเลย การเดินเกมครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อมูลค่าของ Baidu ได้ยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย เปิดประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ กับข่าวใหญ่ที่ทุกสื่อพูดเหมือนกันหมดเลย ก็คือเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย Kunlunxin ได้ยื่นเอกสารเพื่อขอจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงแล้ว ถือว่าเปิดเกมรุกรับปีใหม่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดๆ เลยเหมือนที่ทุกรายงานเน้นเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่การขายธุรกิจทิ้งนะ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า spin off ซึ่งในทางเทคนิคแล้ว Baidu ก็จะยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด ที่คุมทิศทางของ Kunlunxin อยู่เหมือนเดิมค่ะ จากข้อมูลล่าสุดเมื่อสิงหาปีที่แล้ว Baidu ถือหุ้นอยู่ 59%เลยนะ
อ๋อ
มันเหมือนกับการปล่อยให้ลูกที่เก่งมากๆ เนี่ยออกไปสร้างบ้านของตัวเอง แต่พ่อแม่ก็ยังคอยดูอยู่ห่างๆ อะไรแบบนั้นนะคะ
ซึ่ง keyword ของเรื่องนี้เลยที่ Goldman Sachs ใช้เป็นธีมหลักในรายงานของเขาก็คือคำว่า การปลดล็อกมูลค่า หรือ unlock value ผมว่าคำนี้น่าสนใจนะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ คือมูลค่ามันเคยถูกล็อกเอาไว้เหรอ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยค่ะคำว่าปลดล็อกมูลค่าในบริบทนี้ มันก็เหมือนกับว่าเรามีเพชรเม็ดงามมากๆเลยนะ แต่เราเก็บไว้ในตู้เซฟของบ้านหลังใหญ่ที่ชื่อ Baidu คนข้างนอกก็พอจะรู้แหละว่าบ้านนี้มีของดี แต่ไม่เคยเห็นความสวยงาม ไม่เคยประเมินราคาเพชรเม็ดนี้ได้จริง ๆ จังๆ สักที
ครับ
การ spin off ก็คือการเอาเพชรเม็ดนั้นออกมาโชว์ในงานประมูลเลยค่ะ ให้ทุกคนเห็นว่ามันส่องประกายแค่ไหน แล้วก็ให้ตลาดเป็นคนตัดสินมูลค่าของมันเองอย่างเต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งที่ผ่านมามูลค่าของ Kunlunxin มันก็จะถูกรวมๆไปกับธุรกิจคลาวด์ของ Baidu อะค่ะทำให้นักลงทุนมองไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของมัน
คือไม่ใช่ว่ามูลค่ามันไม่มี แต่มันซ่อนอยู่ จนคนมองไม่เห็นนั่นเอง ทีนี้พอเราพูดว่ามันเป็นเพชรเม็ดงามคำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วมันงามขนาดไหน Kunlunxin นี่มันยิ่งใหญ่แค่ไหนกันแน่ครับ ซึ่งตัวเลขที่ Goldman Sachs ประมาณการไว้นี่ ผมเห็นแล้วตาโตเลยนะ
ตัวเลขน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ในรายงานของ Goldman เนี่ยเขาประเมินว่ายอดขายรวมของ Kunlunxin น่าจะแตะ 3.5 พันล้านหยวนในปี 2025 ที่เพิ่งผ่านมา แล้วเขาก็คาดการณ์ว่าจะโตเกือบเท่าตัวเลยนะคะ พุ่งไปถึง 6.5 พันล้านหยวนภายในปี 2026 นี้เลย
6.5 พันล้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการเติบโตที่สูงมาก ๆ
แต่ผมก็แอบเห็นทาง Caixin เขาตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่า ตัวเลขยอดขายที่ผ่านมา ส่วนใหญ่มันก็มาจากการขายให้บริษัทแม่ตัวเองใช่ไหมเลยครับ คือ Baidu AI Cloud ก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ Kunlunxin มันเหมือนเงินหมุนจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวาหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่คมมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์ถกกันอยู่เลย ทาง Caixin จะมองแบบระมัดระวังหน่อยว่านี่คือความเสี่ยงหลักเลย ตราบใดที่ยังพึ่งพาลูกค้าภายในเป็นหลัก ความยั่งยืนมันก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่
ครับ
แต่ในทางกลับกัน Goldman Sachs มองว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของปี 2026 ค่ะ รายงานของเขาจะชี้ไปที่ยอดขายจากลูกค้าภายนอก ที่คาดว่าจะโตแบบก้าวกระโดดมากๆในปีนี้
โอ้
โดยมีปัจจัยหนุนจากออเดอร์ล็อตใหญ่ที่ได้มาแล้ว บวกกับชิปรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัว ซึ่งถ้าทำได้จริงนะคะ มันก็จะเป็นการพิสูจน์เลยว่า Kunlunxin ไม่ได้เก่งแค่ในบ้าน แต่แข่งในตลาดเปิดได้จริง
ซึ่งถ้าเราไปดูในกราฟที่ Goldman เขาทำมาเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าเขามั่นใจในประเด็นนี้มากเลยนะ เขาคาดว่าภายในปีนี้แหละ ยอดขายจากลูกค้าภายนอกของ Kunlunxin บวกกับรายได้คลาวด์แบบ Subscription เนี่ย จะรวมกันเป็นสัดส่วนถึง 43%ของรายได้คลาวด์ทั้งหมดของ Baidu เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างรายได้ที่สำคัญมากๆเลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือสัญญาณที่บอกว่า Kunlunxin กำลังจะเปลี่ยนสถานะตัวเอง จากหน่วยสนับสนุนหลังบ้านหรือ Cost Center กำลังจะกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินหรือ Profit Center ที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของ Baidu ในอนาคตเลย
ฟังดูแล้วศักยภาพมหาศาลมากเลยครับ แล้วอะไรคือเคล็ดลับหรือว่าความได้เปรียบที่ทำให้ Kunlunxin มันพิเศษขนาดนี้ล่ะครับ
ในรายงานของ Goldman Sachs อธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาใช้คำว่า Baidu มี AI Cloud ครบวงจร หรือ Full Stack AI Cloud Capability ลองนึกภาพตามว่าเป็นตึก 4 ชั้นนะคะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำงานด้วยกันโดยเฉพาะเลย ชั้นล่างสุดก็คือฐานรากที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือชิป Kunlunxin ของเรานี่แหละค่ะ
แล้วชั้นอื่นๆล่ะครับ มีอะไรบ้าง
อันที่ 3 คือแพลตฟอร์มกับโมเดลพื้นฐานที่เรียกว่า Quanfun MaaS อันนี้จะเหมือนเป็นชุดเครื่องมือสำเร็จรูปให้นักพัฒนามาสร้าง AI ของตัวเอง และชั้นบนสุดเลยก็คือแอปพลิเคชันที่นำไปใช้งานจริงในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น รถยนต์ไร้คนขับ หรือว่าการแพทย์ค่ะ
การมีครบทั้ง 4 ชั้นแบบนี้ มันเหมือนโมเดลของ Apple เลยนะครับ ที่ทำทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เองทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็เป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมาก แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่ามันมีข้อเสียไหม การทำทุกอย่างเองทั้งหมด อาจจะทำให้ไม่คล่องตัวเท่ากับการไปเลือกใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดจากข้างนอกหรือเปล่าครับ มันไม่เสี่ยงต่อการปิดกั้นตัวเองเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือประเด็นเรื่อง vertical integration หรือการบูรณาการในแนวดิ่ง ซึ่งก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างที่ว่าจริง ๆ ในโลกเทคโนโลยีทั่วไป การเลือกใช้ของที่ดีที่สุดจากแต่ละเจ้า หรือ best of breed อาจจะยืดหยุ่นกว่า แต่ในโลกของ AI ที่ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ต้องทำงานประสานกันแบบลึกซึ้งมาก ๆ เนี่ย การควบคุมได้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำกลายเป็นความได้เปรียบมหาศาลเลยค่ะ
อ๋อ
ทีมพัฒลดปัญหาคอขวด แล้วก็เร่งความเร็วในการพัฒนาได้แบบที่คู่แข่งที่ซื้อชิปจากคนอื่นมาใช้ทำไม่ได้เลย
เหมือนกับว่าปรับแต่งรถแข่งของตัวเองได้ทุกส่วนเลย ตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงยางเลยว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ และผลลัพธ์มันก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะ ในรายงานพูดถึงชิป Kunlun P800 ที่เปิดตัวไปปีก่อน ได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าหลากหลายกลุ่มมาก ๆ เลย ไม่ใช่แค่บริษัทอินเทอร์เน็ต แต่ลามไปถึงผู้ให้บริการโทรคมนาคม สถาบันการเงินไปจนถึงหน่วยงานภาครัฐครับ เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วละมั้ง คงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ
ซึ่งก็แปลว่าของเขาดีจริง ไม่ได้มีแค่Baidu ที่ใช้กันเองแล้ว แต่ตลาดข้างนอกก็ยอมรับแล้วว่าชิปตัวนี้มันเจ๋งจริง
โอเค พอเห็นภาพความแข็งแกร่งจากภายในแล้ว แต่พอ spin-off ออกมาก็ต้องลงไปสู้ในสนามจริง การที่Kunlunxin มีศักยภาพที่จะสร้างยอดขายได้มหาศาลขนาดนี้ มันก็ทำให้เราอดสงสัยไม่ได้เลยว่า แล้วในสมรภูมินี้มีใครรอสู้อยู่บ้าง แล้ว Kunlunxin ยืนอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ครับ
ในรายงานของ Goldman Sachs มีตารางเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดจีนที่น่าสนใจมากค่ะ ชื่อหลักๆ ก็จะมี Cambricon Moore Threads แล้วก็ Shanghai Biren ซึ่งตารางนี้บอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะ อย่างแรกคือมันสะท้อนว่าตลาดกำลังแบบว่าคลั่งไคล้หุ้นกลุ่มนี้ขนาดไหน ดูจากตัวชี้วัดที่เรียกว่าอัตราส่วนราคาต่อยอดขายหรือ PS ratio ที่คาดการณ์สำหรับปี 2026 สิคะ Cambricon อยู่ที่ 41 เท่า ส่วน Moore Threads นี่ไปไกลถึง 106 เท่า
106 เท่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นั่นหมายความว่า มูลค่าบริษัทที่ตลาดให้เนี่ย สูงกว่ายอดขายที่คาดว่าจะทำได้ในปีนี้เป็นร้อยเท่าเลยเหรอครับ มันดูเหมือนไม่ใช่การประเมินมูลค่าแล้วนะ แต่เหมือนการซื้อความฝันล้วนๆเลย นี่เป็นสัญญาณของฟองสบู่ในวงการชิป AI หรือเปล่าครับ
มันคือเส้นบางๆเลยค่ะ ระหว่างความคาดหวังการเติบโตแบบก้าวกระโดดกับภาวะฟองสบู่ ทาง TechCrunch ก็วิเคราะห์ในทำนองเดียวกันว่า เม็ดเงินจาก Venture Capital ที่ไหลเข้าอุตสาหกรรมนี้มันร้อนแรงมาก จนดัน valuation ให้สูงเกินพื้นฐานไปเยอะ แต่ในมุมของนักลงทุน ถ้าเชื่อว่าบริษัทเหล่านี้จะเป็นเหมือน NVIDIA แห่งเมืองจีนในอนาคต การจ่ายแพงในวันนี้ก็อาจจะคุ้มค่า
อืม
ทีนี้พอกลับมาดูขนาดของยอดขายที่คาดการณ์ในปี 2026 นะคะ จะเห็นว่า Kunlunxin ซึ่งอยู่ที่ 6.5 พันล้านหยวนเนี่ย สูงกว่า Moore Threads และ Biren อย่างชัดเจน แต่ยังตามหลังเจ้าตลาดอย่าง Cambricon ที่คาดว่าจะมียอดขายถึง 14 พันล้านหยวน
เท่ากับว่าถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดในแง่ของรายได้ Kunlunxin เป็นผู้เล่นเบอร์ 2 ที่แข็งแกร่งเลย แต่ในแง่ของ valuation ที่ตลาดจะให้มันยังเป็นคำถามอยู่
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ช่วยสร้างกรอบความคิดให้นักลงทุนพอจะเห็นภาพคร่าวๆว่ามูลค่าที่เป็นไปได้ของ Kunlunxin เมื่อเข้าตลาดแล้วเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหน เทียบกับคู่แข่งแล้วควรจะถูกหรือแพงกว่า
เอาละครับ ผมว่าเราเดินทางมาถึงใจกลางของเรื่องราวทั้งหมดแล้ว คำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดก็คือ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันมีความหมายต่อมูลค่าหุ้นของ Baidu อย่างไร
นี่คือไฮไลท์ของรายงาน Goldman Sachs เลยค่ะ และเป็นส่วนที่น่าจะทำให้หลายคนร้อง โอ้โห ได้เลยค่ะ เขาจำลองฉากทัศน์การประเมินมูลค่าของ Kunlunxin ออกมา 3 รูปแบบ เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการปลดล็อกมูลค่าที่เราคุยกันตอนต้น หลักการก็ง่ายๆเลยค่ะ คือลองเอา PS ratio ที่ระดับต่างๆ กัน ไปคูณกับยอดขายที่คาดการไว้ในปี 2026 ของ Kunlunxin ที่ 6.5 พันล้านหยวน
น่าสนใจมากครับ เริ่มจากฉากทัศน์แรกก่อนเลย เป็นยังไงครับ
ฉากทัศนะแรกเป็นแบบระมัดระวังสุดๆ เลยหรือ conservative คือใช้ PS แค่ 5 เท่า ซึ่งเป็นตัวคูณเดียวกับที่ตลาดใช้ประเมินธุรกิจคลาวด์โดยรวมของ Baidu ในปัจจุบัน ผลลัพธ์ก็คือ สัดส่วนการถือหุ้น 59%ของ Baidu ใน Kunlunxin จะมีมูลค่าประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
3,000 ล้านดอลลาร์ แค่นี้ก็ไม่น้อยแล้วนะ คิดเป็นเงินไทยก็เป็นแสนล้านบาทแล้ว
แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะ มาดูฉากทัศนะที่ 2 แบบกลางๆ หรือ base case คราวนี้เขาปรับ PS ขึ้นไปเป็น 20 เท่า ซึ่งเป็นระดับที่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของคู่แข่งในตลาด แค่นี้เอง มูลค่าหุ้นที่ Baidu ถืออยู่จะพุ่งจาก 3,000 ล้าน ไปเป็น 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทันที
เดี๋ยวนะครับ ขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง จาก 3 ไป 11 พันล้านดอลลาร์ คือเพิ่มขึ้นเกือบ 4 เท่า แค่เพราะตลาดเปลี่ยนมุมมองจากส่วนหนึ่งของธุรกิจคลาวด์ไปเป็นบริษัทชิป AI เต็มตัวนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ปลดล็อกมูลค่าสินะครับ แล้วมูลค่า 11 พันล้านดอลลาร์นี่มันใหญ่แค่ไหนเมื่อเทียบกับ Baidu ทั้งบริษัทครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ ในรายงานของ Goldman ในระบุชัดเจนเลยว่า มูลค่าในช่วง 3-11 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเทียบเท่ากับ 6%ถึง 23%ของมูลค่าตลาดทั้งหมดของ Baidu ในปัจจุบันเลยนะคะ
โห 23%
ใช่ค่ะ นี่คือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมาจากธุรกิจย่อยเพียงธุรกิจเดียวที่กำลังจะแยกตัวออกมา และยังไม่จบนะคะ รายงานยังเสนอฉากทัศน์ที่ทะเยอทะยานที่สุดหรือ Bull Case เอาไว้ด้วย ถ้าสมมติว่าตลาดให้ PS ที่ 40 เท่า ซึ่งเป็นระดับที่ Cambricon เทรดอยู่สำหรับประมาณการยอดขายปี 2026 จริง ๆ มูลค่าที่ Baidu ถืออยู่จะพุ่งสูงถึง 22 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
22 พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันน่าทึ่งมากนะครับ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นฉากทัศน์ที่มองโลกในแง่ที่สุดๆ ไปหน่อยหรือเปล่า การจะไปถึงจุดนั้นได้ทุกอย่างต้องเป็นใจหมดเลย ซึ่งในโลกความเป็นจริงมันยากมากนะ บทวิเคราะห์ของแคกซินคงจะบอกว่านี่เป็นแค่ความฝัน
ถูกต้องเลยค่ะ และ Goldman Sachs ก็ย้ำว่านี่เป็นเพียงการจำลองสถานการณ์ เพื่อแสดงเพดานของศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่การคาดการณ์ที่แน่นอน แต่ประเด็นสำคัญก็คือ ไม่ว่าผลจะออกมาที่ฉากทัศน์ไหนก็ตาม มันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้น Baidu อย่างมหาศาล การ spin-off ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การปรับโครงสร้างบริษัท แต่มันคือการสร้างความมั่งคั่งครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
พอเห็นภาพการปลดล็อกมูลค่าของ Kunlunxin แล้ว ทีนี้ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้นอีกหน่อย ทิศทางของ Baidu ในภาพรวมมันกำลังจะไปทางไหนครับ นี่เป็นแค่หนึ่งในแผนการใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นแค่จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งในภาพที่ใหญ่กว่ามาก ทิศทางของ Baidu ชัดเจนมากค่ะว่ากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์เลย จากบริษัทที่คนจำภาพว่าเป็น Search Engine และมีรายได้หลักจากโฆษณา ไปสู่การเป็นบริษัท AI เต็มรูปแบบ ในรายงานคาดการณ์ว่ากลุ่มธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่ใช่การค้นหาหรือ non-search business จะมีสัดส่วนมากกว่า 50%ของรายได้หลักของ Baidu ภายในปี 2027 เลย ซึ่งเป็นการพลิกโฉมบริษัทอย่างสิ้นเชิง
แล้วนอกจาก Kunlunxin ที่เป็นหัวหอก มีเครื่องยนต์ขับเคลื่อนตัวอื่นอีกไหมครับ ที่รายงานพูดถึง
มีอีก 2 ส่วนหลักๆ ที่ถูกพูดถึงค่ะ ตัวแรกคือ Apollo Robotaxi หรือธุรกิจแท็กซี่ไร้คนขับ ที่คาดว่าจะขยายฝูงรถได้เร็วขึ้นมาก แล้วก็มีโอกาสบุกตลาดต่างประเทศ อีกส่วนที่นักลงทุนน่าจะชอบคือเรื่องผลตอบแทนผู้ถือหุ้นค่ะ Baidu เริ่มมีนโยบายที่ชัดเจนขึ้นมากในการซื้อหุ้นคืน แล้วก็จ่ายเงินปันผล ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าบริษัทมีความมั่นใจในอนาคตของตัวเอง
ดูเหมือนว่า Baidu กำลังเดินเกมรุกหลายด้านพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ในตอนท้ายของรายงานเขามีสรุปไว้ไหมครับว่า เราควรจะจับตาดูอะไรเป็นพิเศษหลังจากนี้
มีค่ะ เป็นเหมือนไทม์ไลน์ที่ต้องติดตามเลยมี 3 ข้อหลักๆ ข้อแรกคือการประกาศคำสั่งซื้อใหม่ๆ หรือการเปิดตัวชิปรุ่นอัปเกรดของ Kunlunxin เพื่อพิสูจน์เรื่องการเติบโตของลูกค้าภายนอก ข้อ 2 คือความคืบหน้าของกระบวนการ IPO ว่าจะราบรื่นแค่ไหน และข้อ 3 คือจับตาดูว่า Baidu จะมีแผนปลดล็อกมูลค่า สินทรัพย์อื่นๆ อย่าง Apollo Robotaxi ตามมาอีกหรือเปล่า
ชัดเจนมากครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ก่อนนะครับ Baidu กำลังใช้กลยุทธ์ Spin-off เพื่อแยกธุรกิจชิป AI สุดแกร่งอย่าง Kunlunxin ออกมาเข้าตลาดหุ้น เป้าหมายหลักก็คือการปลดล็อกมูลค่ามหาศาลที่ซ่อนอยู่ ซึ่งอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 23%หรืออาจจะมากกว่านั้นเมื่อเทียบกับขนาดของ Baidu ทั้งบริษัท และการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ที่จะเปลี่ยน Baidu จากยักษ์ใหญ่ด้าน Search Engine ไปสู่การเป็นผู้นำด้าน AI อย่างเต็มตัว
เป็นการสรุปที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ แต่ดิฉันอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดในเชิงกลยุทธ์ที่ลึกไปกว่าตัวเลขมูลค่าสักหน่อย คือรายงานทั้งหมดที่เราคุยกันมุ่งเน้นไปที่การปลดล็อกมูลค่าทางการเงินเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาว่า ในยุคที่ฮาร์ดแวร์ AI เฉพาะทางอย่างชิปของ Kunlunxin กลายเป็นหัวใจสำคัญของการแข่งขัน การตัดสินใจเลือกระหว่างการเก็บอาวุธลับนี้ไว้ใช้เองภายใน เพื่อรักษาความได้เปรียบแบบครบวงจร กับการปลดปล่อยมันออกไปสู่ตลาดเปิด เพื่อให้มันเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่ด้วยตัวเอง อะไรคือสมดุลที่เหมาะสมในระยะยาว มันเป็นเหมือนภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะคะว่า คุณจะเก็บของดีที่สุดไว้ในไซโลเพื่อชนะสงครามของตัวเอง หรือจะปล่อยมันออกไปสู่โลกกว้าง เพื่อให้มันกลายเป็นตำนานในแบบของมันเอง ถึงแม้ว่าวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวอีกต่อไป นี่คือคำถามที่น่าติดตามยิ่งกว่าราคาหุ้นในวันแรกเสียอีกค่ะ